สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับจัยซังพารวยให้เก่านะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่า FC ใหม่ทุกๆคนนะคะ พี่น้องคะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยฮานอยวันที่ 4 ตุลาคม 64 เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนคำนวณนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ก่อนไปคำนวณวันที่ 4 ตุลาเนาะพี่น้องไปเบิ่ง 3 ตุลาก่อนเนาะค่ะเนาะ เข้าบ่เนาะพี่น้องเนาะ 3 ตุลานะคะ จะให้ตัวเด่นเฉพาะกิจ 3 กับ 2 พี่น้องบนมา 651 นะคะ เข้าคู่ 5115 นะคะ ล่าง 28 พี่น้อง เด่นเฉพาะกิจ 2 เข้านะคะ เด่นพิเศษจะให้เด่น 5 และ 4 เนาะพี่น้องเนาะบนมา 204 พี่น้องเข้าคู่ 04 เนาะค่ะ ล่าง 94 นะคะ แตกอีกค่ะพี่น้อง 94 นะคะ เด่นปกติจะให้ 6 และ 5 พี่น้องบนมา 681 นะคะ เข้าคู่ 8118 นะพี่น้อง ล่าง 04 แตกอีกแล้วพี่น้อง เข้าทุกน้อยนะคะ วันนี้นะคะ เด่น VIP จะให้ 0 และ 9 พี่น้องบนมา 2 3 9 ล่าง 16 นะคะ เข้าตัวกลับ 9339 เนาะพี่น้องแล้วก็ 6116 เนาะค่ะเนาะ แตกจะคู่นะพี่น้อง 1 2 3 4 5 6 7 7 คู่นะคะ ตัวเด่นรวม 09 ก็เข้าเนาะพี่น้องเนาะ เข้าหลายน้อยอยู่ค่ะ 1 1 2 3 4 เข้า4โตเนาะพี่น้องเนาะค่ะ มาเบิ่งวันที่ 4 ตุลาคมด้วยกันนะคะ 4 ตุลาคม 2564 นะคะ 4 ตุลานะคะ พี่น้องคะใจก็จะเอาผลการออกรางวัลวันที่ 3 ตุลาคม 64 มาเหมือนเดิมนะคะ ปกติพิเศษ VIP นะพี่น้องเนาะ4 ตัวบนนะคะ ปกติ 0681 พิเศษ 3204 VIP 9239 เนาะพี่น้อง เอามาบวกกันคือเก้าค่ะ 6บวก8บวก1บวก3บวก2บวก4บวก9บวก2บวก3บวก9นะพี่น้อง ได้ 47 นะคะ 47ลบ1เหลือ 46บวก1ได้ 48 เนาะพี่น้อง พี่น้องอยากได้ 3 ตัวเอา4มานำเด้อค่ะ แต่ว่าจะจับแค่ 2 เนาะพี่น้องเนาะ61ถึง69 นะคะ 61 62 63 64 65 66 67 68 69 71ถึง79 นะคะ 71 72 73 74 75 76 77 78 79 ค่ะพี่น้อง 81 82 83 84 85 86 87 88 89นะคะ61ถึง69เนาะพี่น้องเนาะความน่าจะเป็นนะคะจะมา61พี่น้อง61นะคะ67 65พี่น้องแล้วก็64นะคะ ค่ะพี่น้อง71ถึง79เนาะพี่น้องเจกำลัง73 72 76 67แล้วค่ะเนาะ78ค่ะพี่น้อง79นะคะ81ถึง89เนาะพี่น้องเจมัก83ค่ะ83 84 85 87พี่น้อง89อ๋อมามักหลายตัวใช่เนาะบัดนี้เนี่ย พี่น้องก็เลือกได้เด้อค่ะมาดูตัวเด่นนะคะตัวเด่นเมื่อวานนี้เข้าทุกน้อยเนาะพี่น้องเนาะซีน้อยเข้าหมดเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็บ่รู้ว่าสิเข้าบ่เนาะพี่น้อง เด่นเฉพาะกิจนะคะวันนี้อยู่ที่1และ0ค่ะพี่น้อง เด่นพิเศษนะคะอยู่ที่5และ4เด่นปกตินะคะพี่น้อง4และ3เด่น VIP นะคะ3และ2พี่น้อง มาดูเด่นรวมนะคะเด่นรวมนี้สามารถได้ทุกน้อยเนาะพี่น้องเนาะแต่กะบ่แน่ใจว่าที่เขาน้อยน้อยใดเนาะค่ะเนาะเด่นรวมนะคะ เด่นรวมวันนี้วันที่4ตุลาคมนะคะพี่น้องอยู่ที่7และ6ค่ะพี่น้อง7และ6นะคะเด่นรวมทุกน้อยนะคะทุกน้อยทั้ง4น้อยเนาะพี่น้องเนาะประมาณนี้ค่ะ ก่อนจบคลิปเหมือนเดิมค่ะพี่น้องคะ คำเตือนนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ใจกระเสียไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกกำลังใจเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ใจกะ เบื้องหนังขายยาให้ใจน้ำแน่ค่ะพี่น้องค่ะขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีมีโชคมีชัยสุขผู้สุขคนค่ะสวัสดีค่ะ